สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมานำเสนอเมนูแซ่บๆนะครับเฮ็ดง่ายๆครับผม เมนูลาบปลาดุกครับผมนี่ครับต้มน้ำปลาร้านะครับใส่บักพริกลงไปแล้วก็บักเขือ หอมแดงครับผม ต้มใส่น้ำกันไปเลยพี่น้องเอาแบบง่ายๆเนาะครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาดุกมันเหลือจากที่ลุงเอกเฮ็ดปลาดุกฟูส่งลูกค้านะครับเด้อ ลุงเอกก็สิเอามาลาบพี่น้องลาบใส่บักเขือแซ่บๆพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งพี่น้องสิผัดผักบุ้งไฟแดงน้ำครับมื้อนี้ กินกับข้าวต้มก็มี มาครับพี่น้อง มาลาบกันเลยบัดนี้ เอาบักพริกลงไปก่อนบ่เผ็ดหลายครับผมกับหอมแดงนะครับเนาะ แล้วก็สิตำ แหลกแล้วพี่น้องเอาบักเขือที่เราต้มไว้ลงไปครับผม แบบนี้เลย ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ตำๆอีกครั้งพี่น้อง ยั่วยั่วยั่วให้มันแหลกจังหน่อย สิบ่แหลกหลายนะครับเด้อมันจังสิได้จำนะจังสิเป็นตอน นะครับเดี๋ยวลุงแอกตำก่อน เสร็จแล้วครับผมเอานี่ลงเลยครับเนื้อปลาดุกนี่ลุงแอกเอาไปอุ่นใน น้ำต้มนี่ครับน้ำต้มมะเขือนี่แหละเพราะเราใส่ปลาแดกลงไปน้ำครับผม นัวแล้วครับผมใส่ลงไป พี่น้องมาเด้อมาเด้อ โอ้ยหอมขนาดครับผม ค่อยๆตำนะครับเด้อจะตำแห้งเป็นน้ำเดี๋ยวมันสิฟงใส่ตาพี่น้อง โอ้หลายเติบอยู่ดิพี่น้องมะเขือ3หน่วย ปรุงกันพี่น้องมันเนี่ย หอยใหญ่สู้นี่ใส่หลายๆหมดครับ มันจังแซ่บ น้ำปลาลงไปพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายครับเดี๋ยวมันเค็มเพราะว่าเขาต้มน้ำปลาแดกไปแล้ว ตามด้วยข้าวคั่วครับผมใส่ลงไป นี่ครับเพิ่มความแซ่บนัวเผ็ดจัดจ้านแล้วแต่มักเลยครับเด้อมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ อันนี้ลุงแอกสิบ่ใส่น้ำบักนาวเด้อครับเด้อสูตรนี้บ่ใส่น้ำบักนาวลาบแบบบ้านๆหรือไผมักบักนาวก็ใส่ได้ครับผมแต่ว่าลุงแอกสิชิมเบิ่งก่อนว่ามันแซ่บบ่ถ้าบ่แซ่บก็บีบบักนาวนิดนึงแล้วแต่มักเด้อครับเด้อ ชิมเบิ่งพี่น้องชิมเบิ่งก่อน แซ่บหอม อ้าวสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเอ้ย โคเล่โคเล่จักหน่อยบัด โอ้ ใส่หลายเยอะพี่น้อง แซ่บก็แซ่บ เอาเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวตักลงจานเสิร์ฟเลยครับ เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังไดโอ้โห เต็มจานเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อข้าวเหนียวฮ้อนๆสุดยอดครับผม เสร็จแล้วครับผมเราก็โรยหน้าด้วยนี่ครับลูกโดดครับผมเพิ่มความจัดจ้านนะครับตามด้วยแต่งหน้าเล็กน้อยโรยผักชีลงไปครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาข้าวเหนียวมาพายติบเข่ามาพี่น้องข้าวเหนียวจ้ำสุดยอดครับผม ลาบปลาดุกใส่บะเขือครับสุดยอดอีหลี บุ้งกันพี่น้องใส่น้ำมันลงไปครับผมพอประมาณ โอ้ยแล้วพี่น้องมา อัดกันมาเนี่ย ผักบุ้งครับผม
มีคนมาเยอะมากหรอกมี
ผักบุ้งไฟแดงครับผม จวดพี่น้องแซ่บๆครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องกับข้าวมื้อนี้ มื้อนะครับเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม ลาบปลาดุก ใส่บะเขือก็เรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อพายติบข้าวมาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับผม เอามักคลิปนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บเด้อครับเด้อขอตัวไปกินข้าวก่อนพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งครับผมจวดครับ